ตอนนั้นก็ อืม เริ่มแรกนะ รุ่นนี้สองปีกว่าแล้ว ก็ปลูกในเข่งอย่างเงี้ย ลงไปเลย ตอนนั้นก็ยังไม่ สวัสดีครับทุกท่าน ที่เห็นอยู่ในเข่ง ตรงนี้นะครับ ทั้งเข่งทั้ง ก้าอะไรเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยนะ ประมาณห้าสิบ สี่สิบเกือบเกือบห้าสิบต้น อันนี้เป็นรุ่นแรกที่ผมปลูก ตอนนั้นก็ อืม เริ่มแรกนะ รุ่นนี้สองปีกว่าแล้ว ก็ปลูกในเข่งอย่างเงี้ย ลงไปเลย ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ปัญหาอะไรหรอก ว่าเราก็เพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มปลูก ก็ปลูกในเข่ง ก็มีการตายบ้าง อันนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไรเนี่ย อย่างตรงนี้ เข่งนี้ ตายไปแล้วนี่ อันนี้เอาอุทุมพรมาใส่ไว้ ว่าจะเอามาเสียบยอด เปลี่ยนยอด นี่ก็ตายไปแล้ว โบเนี่ย อันนี้เป็นอุทุมพร ตาย นี่ก็ตาย เพิ่งจะตายไปนี้ เรียบร้อย ก็ทั้งหมดเนี่ย จะตายช่วงฤดูฝนนี่แหละ เป็นช่วงนี้ล่ะ ช่วงที่ฝนตกชุกๆเนี่ย แล้วก็ ตายจากอะไร ปัญหาเดียวเลย รากเน่า เพราะว่าถึงแม้เราจะไม่ได้รดน้ำ แต่ฝนมันตกทุกวัน แล้วก็มันอยู่กลางแจ้ง โอกาสที่จะน้ำโดนน้ำก็แน่นอนอยู่แล้ว แก้ไม่ได้ อีกต้นหนึ่งกำลังจะไปแล้ว แต่ว่ามีต้นสำรองแล้วก็เลยไม่เป็นไร ลองดู ปล่อย ครับ นี่คือปัญหา ถ้าปลูกมะเดื่อฝรั่งมาสักพักหนึ่งนะในประเทศไทยเนี่ย บ้านเราเนี่ย หลายคนจะเข้าใจเลย ปัญหาหลักก็คือ รากเน่าโคนเน่า แล้วก็จะเกิดนี่แหละ ช่วงฤดูฝนนี่แหละ ช่วงสุดท้ายของฝนนะชุกๆเนี่ย อันนี้อยู่กลางแจ้งนะเดี๋ยวไปดูอีก โซนนี้อยู่ชายคาแต่ก็ฝนตกหนักๆก็จะสาดเหมือนกันโดน ไปแล้วหนึ่งอันนี้นี่ก็ไปแล้วไม่มีแล้วตอน เอาออกไปแล้ว นี่นี่ยกมาตั้งข้างนอกเรียบร้อยแล้ว เอ็ม อาร์ ไปแล้วเน่าไปเรียบร้อย นี่ไก่ต้นหนึ่งครับผมยกออกมาเมื่อวาน เรียบร้อย อันนี้เป็น ต้นเสียบยอดตอยลักกี้ รากสวยรากเยอะแต่เน่าไปแล้ว นี่ต้นหนึ่ง นี่ขนาดอยู่ชายคานะแล้วก็แต่ฝนมันสาดได้ จะเป็นลักษณะนี้ ปัญหาที่เจอเนี่ย ซึ่งคิดว่าอันนี้ต้นหนึ่ง เดี๋ยวจะกระถางแล้วเหมือนกัน ไปแล้ว ก็คิดว่า หลายๆท่านที่ปลูกมะเดื่อฝรั่งอยู่ แล้วก็ปลูกกลางแจ้งเนี่ย น่าจะมีปัญหาเดียวกันนี่แหละ นี่ก็ตายไปแล้วต้นนี้ต้นหนึ่งเนี่ยตายแล้วเรียบร้อย เก็บลูกไปรอบหนึ่งต้นไม่สูง ก็หลายท่านที่ปลูก ใน กลางแจ้งหรือชายคาไม่มีโรงเรือนที่เป็นกิจจลักษณะเนี่ย คิดว่าคงประสบปัญหาเดียวกัน ผมก็เลย ทดลองนะครับได้เคยพูดไปแล้วว่าได้ทดลองกับลักกี้เนี่ยลองเนี่ยเอาใส่กระถาง เอาตั้งไว้บนด้านบนกระถางเป็นสองชั้นอย่างเงี้ย ช่วงที่ทำคลิปไปครั้งก่อนคือทดลองดู เพิ่งจะเริ่มใหม่อันนี้ก็ผ่านไประยะหนึ่งแล้วก็จะพามาดูว่า มันเป็นไงบ้าง เนี่ยส่วนหนึ่งก็อยู่นี่ เป็นสองชั้น กระถางอยู่ข้างบนอันนี้กระถางเก้านิ้ว อ่ะสิบนิ้วสิบนิ้ว อันนี้ก็สิบนิ้ว อันนี้เป็นรุ่นเก่าอยู่ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็ทดลองดูแล้ว ก็พบว่า ฝนนี้ ชุดใหม่ๆเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาอะไร นี่ทำไปเยอะ ก็กำลังทยอย ปลูกไปแบบนี้ ก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าอะไร อย่างที่ผมบอกไปแต่แรก มันมีส่วนหนึ่งที่ไม่โดนน้ำอยู่รากที่อยู่ด้านบนเนี่ยปลอดภัย คิดว่าน่าจะแก้ปัญหาได้ระยะ ได้ระดับหนึ่งนะครับ จากที่ทำมาแล้ว ยังไม่พบว่าไอ้ที่ต้นเป็นสองชั้นนี่ตายนะครับ แต่ไอ้ชนชั้นเดียวนั้นตายเริ่มตายเยอะแล้วเป็นหลายสิบต้นแล้ว ทยอยตายไปเรื่อยๆบางต้นก็พอเห็นก่อนก็ยกกระถางขึ้นยกเอาออกเปลี่ยนวัสดุ ก็รอดบ้างไม่รอดบ้างแต่ส่วนใหญ่จะไม่รอดนะครับเพราะว่า มันติดเชื้อแล้ว และอย่างหนึ่งมันก็ ถ้าเป็นปลูก ชั้นเดียวมันที่เคยทำในกระถางอย่างเงี้ย อันนี้ก็ปลูกก่อน มันก็เปลี่ยนยากหมายถึงว่าเวลายกขึ้นมาเนี่ย เห็นก็ทำกันนะครับหมายถึงเขาเปลี่ยนกระถางกันปลูกไปสองปี เปลี่ยนวัสดุปลูกกันเปลี่ยน แต่ว่าผมลองแล้วไม่รอดเลยตายทุกทีผมก็เลยหลังๆไม่เอาแล้วต้องหาวิธีใหม่ ก็เลยทดลองอย่างที่แนะนำให้ดูเนี่ยก็คือเปลี่ยนเป็นสองชั้น อันนี้นอกจากจะป้องกัน รากเน่าได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ไอ้ข้างล่างเนี่ยมันยุบ วัสดุปลูกมันยุบเหมือนอยู่ในเข่งเมื่อสักครู่นี่เห็นไหมมันต่ำไป เราก็ยกขึ้นเปลี่ยนใหม่ข้างล่างแต่อันนี้ยังอยู่ ยังมีรากอยู่นี่ส่วนหนึ่งก็ประกันความเสียหายไปได้ ผมก็ลองทดลองดูมันก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยว ทดลองให้ดูนะ ว่านอกจากรากจะลงข้างล่างแล้วมันยังมีรากอยู่ในกระถางอยู่ มันก็สามารถที่จะ ทำให้ ไอ้ต้นด้านบนเนี่ย มีโอกาสรอดเพิ่มขึ้น ดูนี้แล้วกันมันยุบแล้ว มันยุบไปเยอะแล้วนะเนี่ยผมก็จะเปลี่ยน เนี่ย เนี่ยพอเรายกปุ๊บเนี่ย รากมันติดข้างล่างเห็นไหมครับ ขึ้นยากอยู่แต่เราจะค่อยๆแกะรากออกไปข้างล่าง แต่มันมีรากส่วนหนึ่งที่อยู่ในกระถางบนนี่ เพราะฉะนั้นเวลาเอามา มาตั้ง บนวัสดุปลูก กระถางใหม่เนี่ย ชุดใหม่เนี่ย ไอ้รากที่อยู่ข้างบนเนี่ยอยู่ในกระถางเนี่ยมันก็จะ ลงไปหากินข้างล่างก็โตต่อได้ ซึ่งต่างจากการปลูกลงไปเลยนะครับแบบนี้ ปลูกไปเลยเงี้ย รากส่วนใหญ่กระจายไปทั่วแล้ว ทีนี้เราจะยกยังไงยกก็ไม่ได้ต้องต้องทำคือล้างเอารากเอาวัสดุปลูกนี่ออกหมด มันก็ ถ้าทำดีๆมันก็รอดนะครับเห็นก็ทำกันรอดแต่ผมทำทีไรมันก็ตายบ้างรอดบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละก็เลยทดลองอ่ะ แบบนี้ เวลาจะยกเนี่ย ก็ยกขึ้นมานี่แหละผมก็ไล่ๆเอารากเอาที่หุ้มรากด้านล่างออกแต่ว่าด้านบนกระถางชั้นบนเนี่ยมันยังมีรากอยู่ แรกๆมันก็อาจจะสลดหน่อยนะไอ้พวกเนี้ย ก็ส่วนใหญ่ที่ทำก็คือตัดออก เอาใบเอาอะไรออกหมด เดี๋ยวจะกิ่ง กระถางนี้แล้วก็ เอาไปตั้งวัสดุใหม่ ทดลองนะครับได้แต่ทดลองเพราะว่าอันนี้เพิ่งชุดแบบนี้เพิ่งจะเริ่มทำ ก็ทดลองดูตั้งที่ผ่านมา หลายต้นไม่ได้นับไว้ด้วยมันก็รอดหมดนะไม่ตาย <coughs> ซึ่งต่างจากไอ้ชุดนั้น ที่เอาลงไปแล้วนั่นน่ะ ส่วนใหญ่จะตาย อาจจะมือไม่ถึงก็ได้นะครับบางคนก็อาจทำรอดแต่ผมทำอะไรตายทุกที ผมก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้หมด ชุดหลังๆเนี่ยทำอย่างนี้หมด สองชั้นหมดอะกระถางหกนิ้วบ้าง แปดนิ้วบ้างนะตั้งอยู่ มันก็ช่วยได้เยอะ ก็ดูแล้ว หลังจากที่ฝนตกติดต่อกันมาเป็นเดือนสองสองเดือนเนี่ยตกแทบทุกวันแดดก็ไม่ค่อยออกเลย ไอ้ชุดที่ใช้แบบสองกระถางเงี้ย ก็ยังไม่มีอะไรยังไม่มีปัญหาเลย นะครับ แต่ไอ้ที่เป็นชุดกระถางเดียวชั้นเดียวอ่ะ ก็มีตายบ้าง ไม่ใช่ตายเฉพาะอันเก่านะครับอันใหม่ก็เป็นเหมือนกัน กำลังออกลูกอยู่ดีก็เรียบร้อย ยอดอั้นแล้วก็ ค่อยๆตาย แห้งไปดื้อๆเนี่ย บางต้นเห็นก่อนก็รีบ ยกออก เปลี่ยนมาใส่กระถางเล็กเอาไปอนุบาลใหม่ บางต้นก็รอดบางต้นก็ไม่รอดนะครับ ก็ช่วงหลังนี่ก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้หมด อันนี้อนุบาลไว้รอ แต่ว่าผมว่ากระถางมันเล็กไปกระถางหกนิ้วเนี่ยอนุบาลรอดผมจะเปลี่ยนใหม่หมดเปลี่ยนให้เป็นกระถางแปดนิ้วอย่างนี้หมด พอเปลี่ยนเป็นกระถางแปดนิ้วหรือไม่ก็สิบนิ้วนะสองอย่าง แล้วค่อยไปตั้งด้านบนมันจะได้เยอะหน่อย วัสดุมันได้เยอะอย่างเงี้ย นี่กระถางสิบนิ้ว ก็งามดี อย่าคิดว่าอยู่ข้างๆผนังบ้านนี่ไม่โดนฝนโดยตรงจะไม่มีปัญหานะครับมีตายไปหลายต้นแล้วเหมือนกัน คือฝนมันสาดเข้ามาด้านข้างเนี่ย ถึงเราไม่ได้รดน้ำแต่ฝนสาดทุกวันทุกวันไม่มีแสงแดดมันก็แย่เหมือนกัน และอย่างหนึ่งปลูกปลูกไปวัสดุปลูกมันจะลดลงไปเรื่อยๆอัดลงไปอัดลงไปมันก็แน่นข้างล่าง แต่ถ้าเราทำแบบนี้ วัสดุปลูกข้างล่างยุบ เราก็ยกขึ้นเติมใหม่ รากมันอาจจะลงไปเราก็ตัดรากเป็นบางส่วนมันก็ไม่มีผลกระทบแหละ ในชุดที่ขึ้นนี่กระถางนี้เห็นไหม วัสดุปลูก ขึ้นมาเต็มหมดแล้วคือเพิ่งเปลี่ยนได้ใหม่เปลี่ยนไปได้สักเดือนหนึ่ง เนี่ยก็ไปต่อ ก็มีปัญหาอะไร อันนี้ก็เหมือนกันแตกยอดดี นะครับก็ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำ จากประสบการณ์ล้วนๆนะครับ ถ้า เป็นตอยลักกี้ หรือรากแท้อะไรเนี่ย ก็แนะนำมือใหม่เลยครับว่า ถ้า จะปลูกเนี่ยแนะนำว่าให้ทำอย่างนี้ดีกว่า ปลอดภัยไม่ต้องกังวลเรื่องรากเน่านะครับ ผมก็ทดลองอยู่หลายอย่าง นะครับ แต่ว่าดูว่าอันนี้น่าจะโอเคสุดละ ดูอันนี้ต้นนี้ เอาลงไว้ตั้งนานแล้วไม่ขยับไปไหนเลยยุบไปรอบแล้วเติมใหม่รอบแล้ว ว่าจะเอาขึ้นแล้วครับขึ้นมาใส่ กระถาง อาจจะแปดนิ้ว แล้วมาตั้งข้างบนใหม่ นี่ก็เหมือนกันนี่นี่ต้นนี่ นี่ก็อีกต้นหนึ่งเนี่ย ยอดนิ่งหมด ไม่รู้ว่าจะรอดนานแค่ไหน นี่ต้นหนึ่ง ก็ สำหรับคลิปนี้ ก็คงจะมีคำแนะนำเท่านี้นะครับ ลองไปดูกันแล้วกันนะครับลองพิจารณาดู อาจจะสิ้นเปลืองกระถางขึ้นอีกหน่อยนะครับถ้าไม่มีถังแบบนี้ก็ไม่เป็นไรข้างล่างเป็นกระถางสิบสองนิ้วข้างบนกระถางแปดนิ้วกระถางเก้านิ้วอะไรก็ได้ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับสิ้นเปลืองกระถางอีกชั้นหนึ่ง แต่คิดว่าปลอดภัยแน่นอน ความปลอดภัยสูงกว่ากระถางชั้นเดียว สิ้นเปลืองนิดเดียวปล่อยให้มะเดื่อฝรั่งของคุณ รากเน่าตายโดยไม่รู้ตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คง มีคำแนะนำเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ